บพบกับผม M88 ใครที่เข้ามาชมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมอะไรวะ ไม่รู้ชื่ออีกแล้วผมนะ รู้มันชื่อเกมอะไรแต่ผมจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูกัน ซึ่งผมเนี่ยได้แอบไปเล่นแล้วครับผมนะผ่านแล้วด่านนึงอ่ะ ด่านที่2ต่อครับผมนะ ซึ่งผมน่ะได้อัปเกรดของใหม่มาก ก็ขออภัยด้วยครับผมนะ ถ้าท่านผู้ชมก็ ผมเนี่ยยังเป็นคนแบบชอบแอบเล่นซะก่อนนะผมนะ คือผมไม่ค่อยได้ลงคลิปหรอกผม คือทำไมนานๆผมจะลงคลิปทีก็เพราะว่าแบบงานยุ่งงานเยอะ ผมนะ ซึ่งผมจะบอกท่านผู้ชมว่าก็คือ ถ้าคลิปแรกที่ผมเคยลงไปก่อนหน้านี้คือคลิปแรกของดูช่องนี้เลยครับผมนะ ครบคนดู30คนเมื่อไหร่เนี่ย โหคนดูแค่30คน แต่ผมก็ไม่เครียดมากครับผมนะถ้าครบ30คนเมื่อไหร่เนี่ยผมจะลงคลิปเกี่ยวกับการไต่รังของ Garena Free Fire แล้วกันครับผม โห ซอมบี้แต่ละตัวโห ครบก็จะพังแล้วครับผมนะดูแล้วเนี่ยประตูก็หลุด บอลสีขาวยังไม่ขึ้นโอ้ยผมจะตกเทอร์โบครับผมนะ ไปถึงกันเลยครับผม ที่ไหนที่เคยไปถึงมาก่อนน่ะ ก็จะเป็นจุดสีส้มตรงนั้นนะครับผมนะ เรามาดูกันว่า ถ้าเราไปถึงจุด คนจุดสีส้มนั่นจะเจออะไรมั่ง จุดกันเลย ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว โอเคกดซ่อม ตัวมันก็กดอยู่โอ้ย แรงใช้ได้ครับผมนะเจ้าตัวบูเนี่ย แรงใช้ได้ มา ตอนนี้เสร็จ จึงได้เงินแค่500โอ้เดี๋ยวมัน500หรือว่ากี่บาทก็ได้5,000ก็ได้น่ะ โหลืมประยุทธ์แถมให้ อย่าไม่พอดีกว่าทุกคนนะ เดี๋ยวของมีเยอะมากเลยท่านผู้ชมนะ มันจะเป็นแบบนะพัดลมนั่งเรื่องนะพัดลมจะเป็นเทอร์โบได้เลย เป็น ไฟพัดเหรอ แต่มันก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นไฟพัด ไปต่อ ของอัปเกรดเครื่องยนต์มาหลายอย่าง ทำไง นี่ มาเดี๋ยวซอมบี้ หมดแล้วหมดแล้ว รู้สึกเป็นของสนุกหรือเปล่ารู้สึกยังไงไม่รู้นะ ผมไม่ตั้งของมันก็รู้สึกมันหาย เจอต่อ นี่ มาได้ ผมจัดแค่สอง ถ้าในชีวิตจริงนี่ผมว่าจะพังแล้วเลย แบบยับเลย คนไม่น่าจะตาย แล้วใครจะเรียงของมาได้แบบนี้เนี่ย คือท่านผู้ชม คือตั้งแต่มือแต่ซอมบี้แล้วก็จะเรียงของแบบนี้ เขาจะแบบตั้งกล้องอะไรแบบ กล่องอะไร โห ตั้งกีดขวางได้ดีมาก แล้วใครจะมาสนตั้งวะ คือทั้งเมืองมีแค่ซอมบี้ ถ้าทั้งเมืองมีแค่ซอมบี้แล้วใครจะมาตั้งของตรงนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นที่เป็นเกมก็ได้นะ คือเกมนี้เปิดมาให้เป็นการจัดให้เป็นแบบนี้จะได้มีสิ่งกีดขวาง ไม่มีแค่ซอมบี้ ถ้ามีแค่ซอมบี้อย่างนี้คือแบบจะง่ายเกินไปก็เป็นที่ดีแล้วเนี่ย ผมมาจัดก็อะไรหลุดมาเลย ผมว่าถ้าของเรายิ่งพังเนี่ย ว่าของอะไรได้ยิ่งแตกหรือว่าแบบเนี้ย คือบอกว่า อุ๊ย มีสิทธิ์ โอ้สัตว์ แม่งเอ้ย เดี๋ยว อุ๊ย ได้ 5,000 บาทได้ว่ะทุกคน โฆษณาเชี่ยอะไรอีกแล้ววะเนี่ย โอ้ย ขึ้นมาทำไมเนี่ย โห เดี๋ยวโฆษณานี้ข้าม ก็ขออภัยกับโฆษณาก่อนนะละกันครับผมนะ ขึ้นบ่อยชิบหาย อัปเกรดปืน อัปเกรดนี่อัปเกรดนี่ อัปเกรดนี่ก่อนแล้วกัน มาครับท่านผู้ชม แล้วก็คนที่ผมจะอัปเกรดก็คือเจ้าไอ้เนี่ย คือทั้งหมดเลยมีสามช่อง ขึ้นเดือนก็ 5,000 โอ้โห ปืนมันจะแพงขนาดนั้น แต่ก็ถูกนะ ปืนแพงอะ แต่ทำไมยุคซอมบี้ยังมีคนขายของอยู่นะเนี่ย ก็ผมเห็นมีแต่คนนี้ คุณพ่อทิ้งคนเดียวนะ แล้วใครจะมาขายอาวุธให้มันวะ แต่ก็งงเหมือนกันเกมนี้เนี่ย คิดมากแล้วกัน ทุกคนเราเล่นดีๆนะ วิจารณ์ก็แบบนี้ โอ้โห โดนแบนแน่เลยเรา เออ ผ่านครับผม ล้อเมื่อยมาก พอที่เป็นมุดอะไรมึงเนี่ย ดูดิ นี่ เราเนี่ยช่วยป้องกันเรานะผม แต่ป้องกันยังไง ก็ อีกอย่างก็คือ มันจะช่วยป้องกันให้รถเราเนี่ยขึ้น แล้วก็เกาะนี้ คือมี คน เกาะแตกแล้วใช่ไหมทุกคน คือเกาะแตกปุ๊บแล้วรถก็ยับปั๊บเลยครับ น่าจะเป็นการบั๊กหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนี่ มาเลย คืออะไรของมึงตัว นี่ ล้อไม่เท่ากันหรอ เราก็ดูดีนะ เห็นไหม ล้อมันไม่เท่ากันดีๆ นั่นแหละ มาทุกคน ก็สูงไปเลย โอ้โห จานฟ้าได้แค่นี้ ได้ 6,000 บาทท่านผู้ชม มาจากวันนี้ จะมาเดี๋ยวเป็นของอย่างแรกดีกว่า ปืนดีกว่าไหมยิง นี่ดีกว่าจริงๆ โอเคนะ ไหนๆก็มีตังค์เหลืออัปเกรดโทโบหน่อยปืนก็ไม่ดีซื้อหรอก เดี๋ยวเขาซื้อดีกว่าปืนอ่ะ เดี๋ยวนะ เรื่องเราก็คือ เรื่องของได้ แต่อันนี้ก็ดีอย่างนึงก็คือมันก็ เราจะมาบทเรื่องซอมบี้เราต้องมาบทไม้แทนนะ บทกล่องลังพวกนี้ นะ เพราะกล่องลังพวกนี้มีมากกว่าซอมบี้ซ้ำไปท่านผู้ชมนะ เราก็ควรจะใช้ปืน กำลังเสริม เพื่อมันมายิงซอมบี้แล้วเราก็ถูกทำลายกล่องดีกว่า นี่แค่คือแบ่งคิดนะแต่ถ้าพูดท่านผู้ชมคิดหรอก ก็คิดไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ มา เดี๋ยวเราหมดซอมบี้ เออสองตัว เดินล้อมก็เลือดออกประตูแล้วเหรอเนี่ย นี่นะโอ้โหดูตรงนี้ เออหมดซอมบี้ ยกล้อโชว์ เออ เดี๋ยว รถเสียหายครับ เร็วทุกคนประตูหลุดเลย พอเกาะหลุดประตูก็หลุดเป็นไง โอ้ท่านผู้ชม แม่ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ดูนี่ยัดเลยผม โอ้ตอนนี้เราจะไม่เข้ากันนะเอ้ย มันคุ้นจังเลยอ่ะ โอ้ท่านผู้ชม มันคุ้นเหมือนเป็นเรือของเรือข้างบ้านผมเลยอ่ะดูดิ โอ้ยสัตว์ได้มีไฟจากแบบนี้ด้วยเหมือนมากไอ้สัตว์ โหต้องมีล้อแล้วเนี่ย นี่จะไป วีล้อด้วยแบบ กูโดนแบนแน่ ไม่แล้วโฆษณาโหจะมา อะไรวะเนี่ย โอ้ย ขอไปกับคุณสุภาพด้วยนะ โฆษณามันขึ้นบ่อยจังเนี่ย มาท่านผู้ชมตอนต่อไปที่เราอัปเดตก็คือปืนก่อนนะ แต่ว่าอัปเดตอย่างอื่นทำดูปืนบ้างเราไม่ได้อัปเดตปืนมัน คือยังไม่ได้สร้างปืนเลย มา นี่ชม นี่สองตัว เข้ามาแน่ เละหมดเลยแฮ่ นี่ แล้วก็ตรงนะ ผมโอ้โห มา โอ้โห ดูถนนนี่ค่ะโห โอ้ ถนนมันถูกทำอะไรกันเนี่ย คือถ้าซอมบี้บุกแล้วมันจะโดนโจรกรรมใช่ไหม ไม่จะโจรกรรมยังไง คือแบบ คนติดเชื้อไอ้สัส แล้วมันจะโจรกรรมอะไรกันวะ ก็ดูดิ ทำไมติดกันแบบนั้น หรือว่าเชื้อซอมบี้มันกัดติดไปเลย ยังไงนะครับเนี่ย หรือว่าอาจจะ เราจะมีซอมบี้ระเบิดเรือพวกนี้ก็ได้นะ ทำไม อ๋อ กระจกหน้าก็แตกเลย มาต่อ ขอไปกันต้องสุภาพด้วยละกัน ช่วงนี้พูดกันต้องสุภาพด้วยนะ โอเคนะ โอเค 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 เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่คือมันลึก แต่ตะกี้นี่มันเรือของมีค่ามากผมมากเลยนะครับ คือพูดมากอะแบบ พูดมากมากนะ รู้แบบ เก็บขี่เรือด้วยนะ จะพูดมากมาก แล้วก็ต้องรำคาญก็ได้ มา รีบลงมือดีกว่า เดี๋ยวโดนด่าอีก แล้วก็บ้านผมเอง มา เปิด นี่มีปืนแล้วด้วยนะ เอา ทำไมตอนซื้อ 5,000 แล้วตอน โอ้โห ตอนอัปเกรดแค่ 2,900 ว่ามันเติมกระสุนวะ เราจะไม่ใช่สาระ แบบคุมมันก็ ไม่ใช่จุดนะ แล้วเราไปอัปเกรด อะไรกัน แล้ว มันจะสามารถอัปเกรดเครื่องกันได้ เราจะอัปเกรดเครื่องกัน ซึ่งเครื่องเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องอัปเกรดมากกว่าน้ำมันด้วยซ้ำไปนะ มันจะช่วยเพิ่มความเร็วและเพิ่มแบบ อัตราความเร็วอะ แบบมันจะประหยัดน้ำมันขึ้นเรื่อยๆเลยนะ แต่ถ้าซื้อน้ำมันเนี่ยก็ยิ่งดีไปด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องซื้อน้ำมันด้วย มันจะไม่ได้ประหยัดน้ำมันอะ โอ้โหใช้กันไปแล้ว โอเค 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 มา พูดมากจะฆ่า ตอนนี้ ออกไปแล้วจังหวะนี้ มาเอส โอ้โห แล้วรถมันมีน้ำหนักมากขนาดไหนครับเนี่ย โอ้โห มาก โอ้โห นี่มันมาเอส กระสด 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 โอ้โห ยิงยับ หรือว่าถ้ารถเรายิ่งยับเนี่ย ยิ่งจะทำให้แบบเราเลือดมีโอกาสจะสูงมาก เพราะรถยับเนี่ย เป็นรถอะไรเนี่ย เนี่ย เหมือนผ่านการฝึกอะคุณผู้ชม เนี่ยมันเหมือนผ่านการฝึกรัดคอมา ได้หรือไม่ได้ นะ ขึ้นสูงมาก พันบาทอีกแล้วโหโฆษณา มึงคิดถึงกูใช่ไหมเนี่ยมึงจะมาอะไรนักหนา มาได้หลายคลิปแล้วแหละ คือมีเน็ตก็เป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมก็ขออภัยกับคำไม่สุภาพ ที่ผมพูดไม่ใช่คำแค่สุภาพ คือจังเลย คือมันใช่มาตอนนี้แล้ว โอ้โห ไม่ใช่ออกมาแล้วโฆษณา คือมัน เนี่ยโฆษณาขึ้น โฆษณาเรื่อยๆ ไม่ แบบไม่เลยก็ได้ อยากขึ้นแบบตอนที่แบบ โห คือจะว่าจะลงคลิปอะ คือเล่นเกมแบบที่ใช้เน็ตแล้วมันจะมีขึ้นโฆษณาไม่อย่างนั้นเลยแต่มีแค่บางเกมเท่านั้น บางเกมอาจจะไม่ขึ้นบางเกมอาจจะขึ้น แต่บาง คนอาจจะขึ้นก็ได้โฆษณา แต่ผมนี่แบบ โห ขึ้นแค่โฆษณา เกมที่แบบไม่ใช้เน็ตอะ ขึ้นแค่โฆษณาตอนที่เรามีเน็ตอะ แต่ตอนที่เราแบบเกมที่แบบใช้เน็ต ก็ไม่มีโฆษณาขึ้นมาเลยหนู เดือดข้อเสีย ประเด็นไม่ใช่เรื่องนั้น ประเด็นคือเราจะชนะหรือไม่เนี่ย ดู จะลดยศแน่ๆโอ้โห โอ้โห นี่ ท่านผู้ชม ลงยศผมมาก แต่ตอนนี้ เมื่อความรถของเรา จะไกลกว่าเดิม นะ ตอนนี้เนี่ยรถของลุงเนี่ย ก็จะกลายเป็นเรือดำน้ำแล้วนะ ดูจากสภาพก็น่าจะรู้กันแล้วก็ทั่วหน้านะ ดูนะ เป็นเรือแบบนี้ แต่ว่าไม่เหมือนเรือดำน้ำก็มันจะแบบไม่เหมือนอย่างนั้น นะ ก็ท่านผู้ชมก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ไวรัสแพร่ระบาด เอาเนี่ยนะ แพร่ระบาด กรุณาดูแล ตัวเอง จาก ดูแลตัวเอง ดูแลด้วยผมก็เป็นห่วงนะ ท่านผู้ชมแบบ ที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองไม่อันตราย เล่นเลยแต่เล่นเกม เล่นก็ ผมนี่แหละ ผมก็ว่าแต่คนอื่นแต่ผมก็เหมือนกันนะตอนนี้ แต่ผมบอกแล้วนะผมภูมิคุ้มกันดีอ่ะ คือก็ต้องโหระบบใส่ยากมาก เออติดกับคนอีกแล้ว นะผมนะ นี่มาเทียบกัน แต่เพื่อน นี่ผมเนี่ยคือเรื่องคุณไม่ได้มาเรื่องเทียบอะไรมา หมดแล้ว แต่ก่อนผมจะติดเชื้อเนี่ย จะบอกว่าต้องมีคนบอกนะว่าต้องมีคนบอกต้องดูแลตัวเองนะ คนก็เป็นห่วง ใครก็เป็นห่วง บางคนถ้าท่านผู้ชมเกิดตายขึ้นมาแล้วก็บอกนะผมไม่ได้ส่งนะผมก็จะบอกกับนะว่า ให้ดูแลตัวเอง อย่าไปไหนมากๆระหว่างที่ไวรัสแพร่ระบาด นะตอนนี้ เพราะตอนนี้เนี่ยในเกมก็ไวรัสก็แพร่ระบาดเหมือนกันนะหัวหน้า ไม่รู้มันชื่อไวรัสอะไรแต่ผมขอเรียกว่าไวรัสซอมบี้อะไรกัน ตอนนี้มันหน้าตามันก็หายไปแล้ว แต่ว่า ดูเดี๋ยวข้างหน้าผมนะ ผมว่าน่าจะมีโอกาสไปถึง มันเลยแหละดูดิ ดูสภาพรถนี่ยับมาก ก็มีโอกาสไปถึงสูงที่โคตรสูงสูงเลยครับผมนะ มา แค่นิดเดียวก็ไปถึงแล้ว มันปีนเขามาเลยดูดิ มันสูงจริงๆแล้วก็จะมาได้อะไรเดี๋ยวเนี่ย คือต้องลงมาจากซอมบี้ เดี๋ยว ท่านผู้ชม ไม่ทราบแล้ว โอ้โหท่านผู้ชม ลงไป7,000
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรีทุกค่าย
ไอ้เจ้าพี่
แค่โหลดแอป Shopee วันนี้เปิดแอปกดรับของขวัญ welcome gift
กูรู้ว่ามึงอยากจะโฆษณาแต่มึงมาโฆษณาต่อหน้ากู มาตะคะ แล้วไปเราก็โฆษณาอยู่แล้วนะ คือก็ในบ้านที่ผมพูดบ่อยแล้วนะ ผมพูดบ่อยแล้วนะเอามาพูดแต่ว่า ผมไม่ใช่พูดแล้วไม่กับป้าตา เนี่ย ผมไม่ได้ติดยาบ้ามาคนใจอะไรเลยนะผมอยู่กับบ้านนี้มาตลอด เนี่ย แต่ว่า ลงคลิปทุกวันคนดูก็หายาก ไม่มีคนดูที่ผมมาก ก็จะเป็น อะไรก็มีคนดู ก็แต่ไม่ใช่นะแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนดู ไม่ได้แต่ว่าไม่ได้ทำไมเนี่ย ต้องเป็นคนอื่นผมไม่สามารถผมให้ ผมเด็กต้องดูที่ ของที่เราที่เขาจะไม่ได้เกิด ก็คือเนี่ยที่ไม่เกิดอะไรที่ไหน นี่เป็นคำ ของว่าเด็ก เราจะไปได้แต่ว่าคือ ไม่ต้อง ไม่เหมาะสำหรับเด็ก แต่ว่าเราเกิดเด็กเลย ไม่เหมาะสำหรับเด็ก อายุ ผมว่าผมก็บอกแล้วนะ ผมว่าดูว่า ดู ไม่มาหาอะไรนะช่วงนี้ ดูช่องบินด้วย ช่องบินเนี่ยเลือกบินแน่นอน เยอะมาก เยอะมากเยอะมาก เสีย ไอ้สัตว์ทุกคน ไอ้เหี้ยขอจะมาลองสุภาพด้วยแล้วกัน ต้องมาแล้วนะผมบอกเลยนะไปเลย เป็นแบบลองก็นะ นี่มุกอัปเดตที่บุกก็เป็นแล้ว โอ้โหนะ ได้เงินมาแล้วได้เงินมาแล้วมาต่อ ซื้อเลย เหลือแค่น้ำมันเหลือแค่น้ำมันอย่างเดียว ที่เราซื้อน้ำมันได้เลยเหลือแค่3ช่องเท่านั้น เดือนละ19 เราได้เลยทุกคน ทุกคนจะมาถึงที่ ท่าเรือทุกคน ที่ผมเคยเล่นเกมนี้น่ะจนได้ยกทีแล้วไม่เคยถึงขายระเบิด มันเป็นท่าเรือให้เราขึ้นเรือขึ้นไปนะ ที่ผมเคยถึงแล้วจริงๆแต่ผมเกิดลบเกมอ่ะ มันก็ได้มันเกินไปพอผมอีกแล้วเนี่ย ผมก็เลยมาเล่นใหม่อีกรอบนึงเพื่อมันชมไม่ดูนะ ท่านผู้ชมบางท่านก็ไม่เชื่อว่าจะเชื่ออะไรกันนะถ้าไม่เชื่อ มึงไม่เชื่อมึงต้องเชื่อกูใช่ไหมอ่ะ เข้าใจไหมมึงเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยมึงไม่ต้องเชื่อกูแล้วกัน คือว่าไม่อยากเชื่อกูมึงก็ไม่ต้องเชื่อกู เข้าใจไหม เกลียดคนสมัยนี้แบบ มันไม่ค่อยจะเชื่อใจคนมากเท่าไหร่เห็นคนกระจอกกระจอกแม่งไม่เชื่อใจเฉย มึงดูไอ้เหี้ยเอ้ย คนแบบกูนะแบบโหมึงไม่เชื่อใจเลย คนแบบมึงแบบนี้แบบนั้นไอ้แบบมึงเชื่อใจเฉย แม่ง น่าตกใจ ก็ขออภัยกับคนที่สุภาพรุนแรงไปนะคือผมไม่ได้ตั้งใจจะด่าท่านผู้ชมนะเจ็บอยากระบายอะ เรื่องแบบนี้ก็คืออะไรนะที่แบบ นะ เอาไปทำสุภาพด้วย ก็คำสุภาพมันจะเยอะนะในช่องเนี้ย งั้นก็ เด็กอายุไม่ถึง9 ปีขึ้นไปห้ามดูคลิปนี้แล้วกันนะ โอ้ คำสุภาพคนเนี้ย ถ้า18ขึ้นไปเนี่ยผมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีใครดูช่องผมนะ ไม่เป็นไรเราไม่ต้องห่วงช่องผมเพราะช่องผมเนี่ยบินอยู่แล้ว ไม่รู้ค่าตั๋วกี่บาทนะ ขึ้นเครื่องบินเนี่ย โอ้ย โอ้ โห ว้าว ผมไม่กลัวช่องบินอยู่แล้วหรอก ก็ช่องบินอ่ะ มันกระจักโอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอ้ยไอ้สัตว์ โอ้ยอีกนิดเดียว โฆษณามาเยอะเกิน โอเคข้ามได้เฉยเลย งั้นผมขอไปเติมเงินแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมนะไปเติมเงินมาแล้ว ไปเติมเงินมา9,000แล้วผมนะไปเติมเงินมา มา งั้นก็เติมอีกดีกว่าให้แข็งมันจะเต็มไปเลยต้องมานะ งั้นผมขอไปเติมแบบ โอเคผมนะไปเติมเงินมาที่เรียบร้อยแล้วครับนะ ผมเติมที่เรียบร้อยแล้ว เติมเงิน9,000 บาทมา โอเคซื้อเลย ทีนี้ก็ แบบ มาต่อเลย เติมเงินขอให้เติมได้ เติมเงินเลย จริงๆก็เติมแบบเติมเยอะเลย ก็จะได้เอาไปเติมที่เติมไปเลย ไม่เติมต่อ ถ้าขี้เกียจเติมตังค์ก็เลยเติมเงิน แต่ถ้าผู้ชมโอเคไม่มีเงินเติมตังค์เลยถ้าเกิดตังค์เล่นใช้เติมตังค์เสียเงิน ก็ไปเติมมาก่อนนะ แล้วก็ที่สำคัญก็ ผู้ปกครองก็ให้ไปเติมเงิน เติมตังค์มาก โอเคตอนนี้ก็ มีคนก็ไปเติมเงิน จะอยู่ได้ไหมแบบเกมนี้ แน่นอนว่า อยู่ได้ครับผมอยู่ได้ แต่เกมนี้ เกมนี้จริงๆอ่ะอยู่ไม่ได้แน่ๆ คือคนที่เป็นซอมบี้ไปแล้วอยู่ไม่ได้ ซอมบี้อยู่ในเมืองอยู่ได้แค่นั้นเลยครับผม แต่คนที่เล่นเกมนี้คือ อยู่ไม่ได้ ก็เกมเนี้ยจะแบบหาเงินล้วน แต่ถ้าใครขี้เกียจแบบเล่นหาเงินเนี่ย ก็ให้เติมเงินไปแล้วผม หรือถ้ามีคนมาให้มันกระโดดมาแล้วก็เดิน ลงมาเลย แล้วก็มากระโดดน้ำแล้วก็ แล้วก็เติมน้ำ เติมรถ เป็นขนมเป็นขนม ผมไม่ได้ซื้อของนะ ซื้อเครื่องของใช้ ของในของร้านก็ซื้อแบบ ก็ผมไม่ออกแล้ว ก็แบบ มองมืออยู่แล้ว ก็ไม่ต้องคิดมากนะคุณคะ คือต้องมีคนบางท่านอาจจะต้อง เก็บเงินไปซื้อขนมดีกว่านะ แต่ถ้าขนม ไปกับการเรียนดีกว่าจริงๆแล้ว ผมรู้ว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะจากไปเติมเกม แต่เกมมันก็สนุกอยู่แต่มันจะไม่สนุกตลอดไป ตอนที่คุณไม่อยู่ ว่าอยู่ยังไงเหรอ ว่าอยู่ยังไงล่ะคุณไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ก็ตอนนั้นแหละตอนที่ผม ก็บอกที่ มันจะได้รสไอศครีมแล้วผมนะ มา งั้นคุณจะถึงด่านที่สามแล้ว มาเลย โอ้โห ได้เงินมา 10,000 ที่สมบูรณ์ดิ โอ้ของทุกอย่างในราคาหลักหมื่นนะนึ่งราคาหลักพันนี่ราคาหลักหมื่นแล้ว โอ้โห โอ้ย 90,000ต่อไปที่ M88 ได้เหรอ โอ้โห งั้นผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค อยากจะให้เล่นโชว์ก่อน มานั่นโชว์สตาร์ โอ้ เล่นโชว์ใช่ไหมก็ ถ้าคนนี้เนี่ยทุกคนดู ถ้ามัน ก็ มากเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็ ที่สามตรง เดี๋ยวผมจะลงคลิป การีน่าแล้วกันนะผมเกี่ยวการีน่า บอกไว้ก่อนว่าคลิปชื่ออะไร ก็มีราคา ผมมันลอยอย่างนี้แหละ ถ้าลงก็ต้องส่ง นะอย่าคอมเมนต์ เอ๊ะ ได้ 10,000 บาท ช่วยกันก่อน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยชอบคลิปนี้ ชอบดูคลิปนี้ รักช่องนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของผมด้วย นะ มาดูกันเยอะๆนะท่านผู้ชมนะ ตอนตี 3ตรงเนี่ยผมจะ ลงคลิปเกี่ยวกับเกม Free Fire นะ ก็บ๊ายบาย